เร็วถั่วดำลูกถั่วดำไอเอกมันชอบ
หมดยังหมดยัง เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
แค่ มึงเล่นที่อะไรกันเนี่ย ทำตัวเป็นเด็กมอต้นไม่ได้หรอพวกมึงเนี่ย
เฮ้ยนี่พวกเราเล่นอะไรกันวะไม่เห็นตลกเลย
ไม่เป็นไรนะเว้ย กูก็เคยโดน ไม่ต้องคิดมากหรอกมึง
ขอบใจว่ะปอง
ไม่ต้องคิดมากนะเว้ย
เฮ้ยเร่งเสร็จป่ะอ่ะเอาลอกไปดิ
เออกำลังลอกอยู่เนี่ย
เฮ้ย ลอกไปดิ
เฮ้ย มึงไม่ต้องใกล้ขนาดนั้นก็ได้ปะวะ
เฮ้ยโทษทีว่ะ
อ่ะ กูจะเสร็จแล้วมึงเอาไปลอกก่อนเลย
เฮ้ยมึงไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้งที่เรากันบ้านมึง
เชี่ยอะไรของบอกเกลือ
นั่นไง มาเลยเว้ย
ว้าวว้าวมาแล้วเว้ย
ฮะเดี๋ยวนี้เปลี่ยนรสนิยมแล้วเหรอ
เฮ้ยติดใจถั่วดำเชียงใหม่แล้วเหรอมึงเนี่ย
โทรศัพท์สมัยเฮียเลยวะ
ไปไกลตีนเลยแบบ ครับ
คุณบุคคลเบื้องหลัง
เฮ้ยเขาว่ากันว่าคนพวกเนี้ยอารมณ์รุนแรงน่าจะจริงเว้ย
ไอเอกกูถามมึงจริงๆเหอะ ไม่กลัวเลอะขี้บ้างวะ
ขี้เหี้ยอะไรวะ
ขี้นี่ไง
เก็บไว้แดกเถอะ
เออ ได้ข่าวมาว่าเมื่อคืนอ่ะพวกมึงอยู่ด้วยกันทั้งคืนเลยสิ
อะไรอีก
เฮ้ยเต้ย เมื่อคืนเป็นไงบ้างวะ
เมื่อคืนทำไม
ไหนขี้คอกเลยสิมึงอ่ะ
ห้องก็ไปถามพ่อมึง
เฮ้ย
โอ๊ย
ใจเย็น
โอ๊ย ใจไม่ได้เลยอะ
มึงมีอะไรปะวะ ไว้พวกมึงกันได้ปะ
เอ้าอย่าเพิ่งไล่เขาดิเขาอุตส่าห์มาถึงห้องเลยนะเว้ย
เฮ้ยมึงก็พูดไปเขาอ่ะเข้าหากันถึงห้องทุกคืนอยู่
เขิน
ไหน
กลับห้อง
เฮ้ยเต้ย ยิ่งหนียิ่งแย่มึงเชื่อกู
ไปรอที่ห้อง
เฮ้ยพวกมึงอ่ะมากมากเลยสัตว์ เอาคนอื่นก็ไม่เรื่อย ดานหมาจริงเลย
เออพวกกูสันดานหมาจริงแต่พวกกูไม่รอดตัวผู้
พ่อมึงก็ไม่แน่ใช่ปะ อ่ะไอ้เต้ยมึงอ่ะแดกซะ
เฮ้ยเอายาคูมาส่งด้วยวะ
ปากไปเลย
มึงก็ไปกินดิวะกูไม่กิน
กินหน่อยนะนะ
เฮ้ยเอกกูอุตส่าห์เอามาให้นะเต้ย
กินหน่อยดิ
มึงกลับห้องก่อนได้ปะวะ
กลับก็กลับ มึงก็กินก่อนดิ
มึงก็ไปแดกเองดิวะ
กูแพ้นม
แพ้นมไม่แพ้ถั่วไอ้เหี้ย
พวกมึงสองคนนี่น่ารำคาญจริงๆนะลิ้นกับฟันอ่ะก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นของธรรมดา
พวกมึงหยุดดิ เฮ้ยมึง นี่ขยันจริงนะมึง พวกมึงหยุดยุ่งเรื่องของพวกมันกันได้ละ เพราะว่างมากอ่ะก็ไปรอเข้าแถวนู่น
เออเรื่องของผัวกับเมียกูไม่ยุ่งกันได้
มึงแดกข้าวกูจะไอ้เหี้ย กูไม่แดก
หยุดหยุด เฮ้ยทำเหี้ยอะไรอ่ะไปนู่นเลยปะไป
ฉันสามารถเพียงยาคูได้ฉันเก่ง
เก่ง
เฮ้ย ข้างทำไมวะเอานี่ คนนึงแดกเลย
มึงมาให้กูทำไมวะ ทำไมมึงไปให้
เขาท้องเสีย
มึงก็แดกเองดิ
ก็กูพูดว่ากูแพ้นม
มึงก็ไปทิ้งก็ได้
เสียดายเงิน ไอ้เต้ย ขวดต้อง6 บาทนะเว้ย
ก็กูจ่ายมึงได้6 บาท
แต่มึงขว้างไปตั้งหลายขวด
มึงก็เก็บกับแม่งดิ
ได้ เพื่อกูไม่ได้แดกมึงเลย
เฮ้ยไอ้เอก
บอกแล้วไง
ถ้ามึงอยากกินมึงถ่ายคล่องนะ
ก็อย่าปล่อยเกมควายอย่าคุณเล่นดิวะ
เฮ้ยมึงอ่ะหยุดเห่าไม่เป็นเลยใช่ไหมวะถ้ามึงหยุดไม่ได้ มานี่มาไอ้สัตว์กูช่วยมึงเอง
เอาแล้วนะ
เออ พ่อเป็นสาวยาคูเหรอวะรู้ดีนะถ้ามึงอ่ะ
หลักคำชื่อไว้ว่ะ โชคดีนะมึง
เออกูได้ไม่ต้องติดคุกเหมือนกัน
เพื่อนกูได้ต้องอยู่โรงพยาบาล
ติดคุกก็ดีกว่าติดถั่ววะ
ถั่วดำเชียงใหม่
อร่อยอร่อยมาแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรนะพวกมึง เดี๋ยวแม่งก็เลิกกันเองอะ
ขอบใจว่ะ มึงไปเข้าแถวเถอะ
ไอ้เหี้ยเก้แน่ๆเลยเว้ยมึงอย่าไปสนใจเว้ยพวกแม่งปากหมากันมากนะมันก็ต่อยแม่งเลย
กูไม่ใช่มึงนะเว้ย ตอนกูอยู่เชียงใหม่อ่ะกูไม่เคยเจอแบบนี้
มึงก็เคยแล้วดิวะ
กูไม่เห็นต้องเคยนี่หว่า
มึงมันหงอแบบนี้ไง แม่งก็เลยกล้า
กูไม่ได้หงอกูแค่ไม่อยากมีเรื่อง
เฮ้ยแต่ถ้ามันมีอ่ะก็ต้องตอบโต้มั้งปะวะ
ถ้ามึงไม่มาหากูเมื่อกี้เนี้ย มันก็ไม่เกิดเรื่องเหี้ยอย่างนี้ขึ้นหรอก
แต่ที่กูเห็นบนกระดานก็เหี้ยแล้วนะ
เฮ้ย ทำไมเราไม่บอกวะ
มึงอย่าไปสนใจเว้ยเชื่อกูดิอยู่กูอ่ะไม่มีใครกล้าหรอก
ไอเอกมึงคิดว่าในโรงเรียนเนี้ยมีแค่เราสองคนเหรอวะ นี่มึงไม่ให้กูคุยกับคนอื่นเลยใช่ไหม
แล้วถ้ามันเหี้ยมึงจะไปสนใจมันทำไมอ่ะพ่อมึงก็ไม่ใช่
สนดิวะ ก็กูต้องมาโรงเรียนนี้ทุกวันเลยนะเว้ย
เดี๋ยวพอพวกมันเบื่อมันก็เลิกกันไปเองอ่ะ
แต่ถ้าแม่งไม่เลิกอ่ะ กูก็ต้องไปถูทำเชียงใหม่มาตลอดจนจบม.6 เลยเหรอ
มึงก็ไม่ต้องไปสนใจไงกูเคยโดนมาแล้วเหี้ยกว่ามึงอีกกูยังอยู่ได้เลย
มึงถึงไม่มีเพื่อนไง
ทำไมวะพวกมันเหี้ยใส่กูอ่ะกูต้องง้อด้วยเหรอ กูอยู่คนเดียวได้ มึงอย่าคิดมากมันเกินเหตุดิวะเต้ย
เฮ้ย บางทีอ่ะมันก็ต้องสนใจคนอื่นบ้างปะวะ นี่มึงพูดอยู่ได้ว่าไม่ได้สนใจ เดี๋ยวแม่งก็เลิก เดี๋ยวแม่งก็เบื่อ มึงคิดได้แค่นี้เหรอ
ก็เรื่องมีอยู่แค่เนี้ยแล้วมึงจะพูดอะไรเยอะแยะวะ
มึงไม่ต้องพูดเลยละหุบปากก็อยู่ห่างไว้แล้วกัน
เฮ้ย นี่กูช่วยมึงอยู่นะเว้ย จะมาพาใส่กูทำเหี้ยอะไรวะ กูไม่ได้ล้อมึงพวกแม่งนู่น
มึงช่วยกูจัง ช่วยไปรออยู่ที่สระ ช่วยกลับบ้านพร้อมกูทุกวัน ช่วยเอายาคูมาให้กูกิน นี่เธอไม่ร้อนมันก็โง่แล้วแหละ
ก็มันไม่มีอะไรอ่ะพวกมันล้อมึงก็ไม่ต้องไปสนใจดิวะ
ไม่ดิวะ ถ้ามึงมาอยู่กับกูอ่ะ มันก็ไม่เกิดประเด็นแบบนี้ขึ้นหรอก
กูจะยุ่ง มึงมีปัญหาอะไรปะล่ะ
กูมีว่ะ
ทำไม มึงกล้าห้ามหวยเต้ย
มึงต่อยกูก็ได้นะ แต่กูไม่ให้ไปที่ห้องกูละ
เออ ไม่ไปไม่ไปดิวะ ตื่นเช้าอีกหน่อยก็ได้ สบายว่ะ
ดี
เออ
เออ